กรกฎคะท่านที่ดูโหราศาสตร์ไทยอ้างอิงตามเวลาเกิดปักหมุดได้ที่ลัคนากรกฎนะคะ วันที่ สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ ดาวพุธจะเข้าไปเป็นเกษตรที่มิถุนนะคะ ซึ่งเป็นภพวินาศนะของท่านเนาะ ดาวพุธก็เป็นดาวตัวแทน เจ้าเรือนวินาศนะนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเพื่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรนะคะ กรกฎค่ะ General Reading นะคะ ดูดวงดูแบบองค์รวม อย่าลืมปัญญาญาณ แล้วก็เหตุผลนะคะ กรกฎค่ะ กรกฎกโอ้ ดอกบัวพ้นน้ำแล้วนะคะ โอ้ ปัดกวาดเลยจ้า ของเก่าของอะไร โอ้ ไพ่บอกว่าให้เป็นท่านเป็นดอกบัวพ้นน้ำแล้วนะคะ ตรงนี้เนาะ สิ่งเก่าๆ สิ่งไม่ดี ความหลังอดีตที่จะเจ็บปวดบ้างอะไรอย่างเงี้ย กรวดน้ำไปเลยค่ะ ล้างสิ่งเก่าๆไปให้หมดนะคะ ก็ตามเนาะ เดือนวาสนะละวินาศนะก็เป็นเรือนที่สิบสอง เป็นเกี่ยวกับการเสียหายแปลว่า เราให้มันไป อ่า วินาศนะมันเสียหายอะค่ะ แต่มันก็อยู่ อยู่หลังลักเนาะ เดี๋ยวมันก็จะเข้าภพตนุลักษ์ในหลังจากวันที่ ยี่สิบหก นะคะ กรกฎค่ะ ดวงดีค่ะ